บนฐานคือ นครดงมั่นนะครับบวกพรไพลินนะครับ มารอลุ้นรอเชียร์กันว่าจะเป็นอย่างไรครับ
เป็นเรื่องธรรมดาครับ ได้บอกเนี่ยเสียบอกโม
บางสุดทองน้องสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับทีมงานนครดงมั่นครับบวกพรไพลินนะครับผม นะครับผม สร้างบอตีครับ
ไปเลย
พรไพลินบวกนครดงมั่นนะครับผมหารอลุ้นกันไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม พี่ไก่ที่รีอยู่นี่นะครับบังแรกบังที่สองยังขาดทาเสียที่ ลุงหลอดกับพระไทยมุมนี่ให้เบิ้งอีกคือเก่านะครับผมเพื่อสิสิได้สี่ร้อยอีกคือเก่านะครับผม ขอให้พันให้พี่ให้น้องนะครับผมลุงหลอดเสียซอยนะเอาใจซอยนะครับผมสำหรับบังไฟบางนี้นะครับ ขอให้ขึ้นด้วยเถิดด้วยเถิดนะครับผม
บอกว่าที่โทรศัพท์ห้าพันให้ย่าสามพัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าโทรกลับเดี๋ยวก่อนนะ
ไปลูกไปไปลูกไป ไปลูกไปไปลูกไปตัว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  เท้าหน่อยๆนะครับเท้ายอดนะครับ บ่ได้รับนะครับเท้าหน่อยๆครับคอยังไปได้ต่อยนะครับหวานหวานเจี๊ยบลากไว้ลูกลานไป ไปเท้ายอดครับอย่าไหลลูกอย่าไหล เบรกลูกเบรก เบรกลูกเบรก ว้าย เบรกแล้วนะครับผมตอนนี้เบรกแล้ว เบรกแล้วเบรกแล้ว แต่ว่าเบรกได้ไม่สูงครับองศานี่นะครับผมกับราคาที่คุยกันไว้นี่น่าที่สูงมากๆนะครับผม วางตัวเริ่มแต่ว่าดันนะครับผมตอนนี้ โอ้ไฟลุกท่วมบังเลยนะครับตอนนี้โอ้ยนอนอ ว่าเป็นสิเสียซอยพี่ซอยน้องนะครับผมอ่ารอเวลา ต่อไปครับลุงหลอดเดินไปรถก่อนนะครับสีรายงานเป็นระยะระยะนะครับ อ้าวหางเมหางบางได้เบิงทีระดับนะครับอ่าไปมันหมานมันก็สีอยู่โดนเองของมันนะครับผม ร้อยห้าสิบผ่านไปนะครับองศานี่เป็นร่องอยู่นะครับอ่ารอรุ่นรอเวลาจริงนะครับ สองร้อยห้าคะแนนผ่านไป รอลุ้นกันไปครับ สองร้อยสี่สิบผ่านไป เบิ่งเลขสามร้อยครับผม เดี๋ยวรอเวลาจริงครับ ตามลงมาแล้วนะครับผมพรไพลิน สองร้อยเก้าสิบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ